อ่ากาแฟสด ใครผ่านมาเส้นอะไรนะลำดวน
ลำดวนกระสัง อยู่บ้านกันทรารม
ลำดวนกระสัง ลำดวนสัง กันทรารมนะครับ นี่นะครับแวะทานกาแฟนะครับ นี่นะครับ
แหม
โอ้เท่จังเลยเนี่ยเนี่ยชอบตรงนี้
อันนี้เจ้าของเจ้าของร้านทำเอง
<laughs> เส้นนี้ <laughs> ไปไหนไปไป นี่นะครับแวะทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นี่นะคะ เต็มคำเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมทุกท่านมาทาน มาเด้อไปเอาบังโฮปุ๊บปุ๊บเนี่ยมาโฮเตียวนำในการ
ครับระหว่างทางนะครับเราก็แวะ ช้อปปิ้งนะครับซื้อสินค้านะครับที่จำเป็นในชีวิตประจำวันนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีกาแฟพวก ซอสน้ำตาลต่างๆนะครับ นี่ครับ ข้าวของเครื่องใช้นะครับ นี่นะครับ เรามาช้อปปิ้งกันนะครับ ก็แวะจอดพักรถเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้สินค้าได้ของแล้วนะครับครบตามกำหนดนะครับ เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันต่อเลยนะครับ
ครับถึงบ้านปลอดภัยนะครับ อยู่บ้านนะครับ ถ้ามีงานเราก็ลุยงานกันต่อเลยนะครับ ก็มี ทำงานนะครับ ถ้ามีงานเข้าเราก็ทำนะครับ ถ้าไม่ค่อยมีงานนะครับ ส่วนมากก็จะปิดร้านนะครับ แล้วก็ ออกเดินทางนะครับ ไปที่ต่างๆนะครับ ที่เรา ต้องการจะไปนะครับ ไม่ว่าจะซ่อม จักรยานนะครับ จักรยานยนต์นะครับ เราก็พร้อมดูแลให้นะครับ
งานหน้าร้านก็นิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับ ทำคนเดียวนะครับชอบรับงานเป็น คันเป็นอันนะครับ ไม่ชอบรับเยอะนะครับ ปะยางจักรยานนะครับปะยางจักรยานยี่สิบบาทนะครับถือว่าไม่แพงนะครับ แผ่นปะแผ่นหนึ่งก็แผ่นละบาทสองบาทนะครับ ส่วนกาวนะครับ อันนี้จะเป็นกาวปะยางนะครับกระป๋องละสี่ห้าสิบบาทแล้วแต่พื้นที่นะครับ ส่วนเหล็กงัดยางนะครับคู่หนึ่งก็ไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยนะครับ ปั๊มลมนี้ผมซื้อนานแล้วนะครับ ตอนนั้นซื้อประมาณ ห้าพันห้าร้อย จำได้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็อาจจะมีราคาถูกเยอะแยะนะครับ ของมันมีขึ้นนะครับมันก็ไม่มีลดราคาก็มีนะครับ มันมันไม่ได้ตายตัวนะครับนี่นะครับ ซื้อมาปะเองได้นะครับ ไม่ต้องจ้างช่างปะก็ได้นะครับ แผ่นละบาทสองบาทนะครับ ปะยี่สิบบาทถือว่าไม่แพงนะครับ หัวเติมลมตัวนี้นะครับก็ ก็หลักร้อยนะครับ มันก็มีตัวตัวแพงตัวดีนะครับ ตัวพวกพวกนี้นะครับมันจะมีราคาที่ สองสามร้อยก็มีนะครับ ห้าหกร้อยก็มีนะครับแล้วแต่ ไอ ของของดีไม่ดีด้วยนะครับแต่นี่ก็ใช้มา พอสมควรแล้วนะครับ ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ สำหรับวิธีการปะยางนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็นำกะละมังจุ่มน้ำนะครับ นี่นะครับ ไล่ดูนะครับ ตรงไหนรั่วมันก็จะเห็นฟองน้ำยิงออกมานะครับ นี่ครับ ไล่ดูจนจนรอบนะครับ จะได้รู้ว่ามีกี่รูครับ อันนี้ไล่ดูหมดแล้วนะครับ เห็นรูเดียวนะครับนี่ อันนี้ก็จะขอเล่าประวัตินิดหน่อยนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนกว่าจะมีปั๊มลมนี้ได้นะครับ ผมก็ใช้ไอ้ปั๊มแบบสูบมือนะครับ พังไปหลายตัวนะครับ แล้วก็ สูบเท้านะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เก็บเงินซื้อปั๊มลมนี่อยู่กับผมนานเหมือนกันนะครับ เป็น ยี่สิบ ปีได้ ก็ใช้ ไอ้กระดาษทรายเบอร์หยาบหน่อยนะครับ ที่ ไม่ละเอียดมากนะครับ ก็ขัดขัดแต่งผิวนะครับ แต่ ใช้มาหลาย นานหลายปีครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ขัด อันนี้มันขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับ ถ้าฝีมืออ่อนหัดก็อย่าอย่าทะลึ่งนะครับ ไม่ไม่งั้นยาง เสียยางครับ เสียยางทิ้งครับ มันต้อง มันต้องเป็นนะครับ ก่อนก่อน ก่อนจะมานะครับ ก่อนจะมาขนาดนี้ครับ มัน มันต้องเป็นครับ มือหนักไม่ได้นะครับ ก็ต้องแต่งผิวแผลนะครับ ให้ใหญ่กว่า แผ่นปะนิดหน่อยนะครับ แต่งแผลให้ให้ใหญ่กว่าแผ่นปะนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องกว้างมากนะครับ แล้วก็เผื่อทากาวนะครับ แล้วก็ติด นะครับ ครับ ครับ แล้วก็มีเทคนิคอีก ง่ายๆอีกนิดหน่อยนะครับ เวลาเราแต่งแผลนะครับ แต่งแผลยางนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นยางในมอไซค์หรือยางจักรยานนะครับ ท่านผู้ชม นี่ยางตัวนี้นะครับ ก็ยังติดมากับรถเลยนะครับ เป็นยาง ยี่ห้อ ไอ อาร์ ซี อย่างดีเลยนะครับนี่ ติดมากับ ไอศูนย์เลยนะครับ กับโรงงานเลยนะครับนี่ ถึงจะดีขนาดไหนนะครับ ถ้าเหยียบตะปงตะปูนะครับจบนะครับนี่นะครับรอยเหยียบตะปูเนี่ย ถ้าเหยียบตะปูเสร็จเราบดนะครับ มันจะทิ่มนะครับ พุนๆเลยนะครับ หลาย ยางมันแบนนะครับ เราไม่ได้ถอนถอนออกนะครับ นี่นะครับ ก็เวลาเราแต่งแผลนะครับ เราก็แต่งให้มันใหญ่ใหญ่กว่าแผ่นปะนะครับ แผ่นปะนี่จะมี สำหรับแผลเล็กแผลใหญ่ด้วยนะครับนี่อันนี้แผลใหญ่ อันนี้แผลเล็ก แล้วก็มีปะร้อนปะสติมนะครับ การปะยางก็มีหลายอย่างนะครับ นี่นะครับ ยางที่ติดมากับรถเลยนะครับนี่ ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นยางแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะปะให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแผลแบบนี้นะครับ เป็นแผลค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะใช้แผ่นปะตัวใหญ่นะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เราสังเกตเส้นตัวนี้ดีๆครับ เส้นเส้นลายเส้นนะครับนี่ ตรงนี้จะเน้นน้ำหนักไม่แรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเนียนไปกับ ไปกับตัวยางเลยนะครับ เนียน แล้วก็ช่วงที่เป็นรอยต่อเส้นแบบนี้นะครับนี่ ตรงนี้ต้องเป็นเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ให้ใหญ่กว่าแผลนิดหน่อยนะครับนี่ ก็ ที่เรานี่ครับแผ่นปะ ให้มันใหญ่กว่าแผ่นปะนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปกินออกเยอะนะครับ มันมีปะได้กันทุกคนครับ แต่ปะอยู่ไม่อยู่อีกเรื่องหนึ่งครับ และพยายามมือนะครับ อย่าอย่าไปจับนะครับ แผล ฝุ่นอะไรก็อย่าให้ให้มีนะครับ มันจะทำให้ยางปะอยู่ดีมากนะครับ แม้แต่เศษน้ำเศษอะไรนะครับ ให้มันสะอาดที่สุดนะครับนี่ ไม่ให้มีฝุ่นดินขี้ดินไปเกาะนะครับ แบบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับกาวปะยางนะครับ เขาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ป้ายไปเลยนะครับแผล อาจจะมืดหน่อยนะครับ พยายามป้ายกดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ ป้ายไปเลย ให้มันใหญ่กว่าแผ่นปะนิดหน่อยพอนะครับ พื้นที่ ตัวนี้แผ่นปะนะครับ นี่นะครับทาตรงนี้บางๆนะครับ แล้วก็จะทาตรงนี้บางๆนะครับ มันก็จะ ก็ติดดีนะครับ มันก็จะแห้งเร็วนะครับ แต่ถ้าเราทาตรงนี้หนาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปทาก็ได้นะครับ กาวเราก็ปิดไว้นะครับ กาวเริ่มเริ่มหมาดๆนะครับ เราก็เอามามาแปะแผลเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม พอกาวเริ่มมันหมาดทั้งสอง ตำแหน่งนะครับ เราก็ติดให้ ให้โฟกัสไปที่แผลดีๆนะครับ ให้ได้ center เลยนะครับ ให้มันให้มันอยู่ตรงกลางระหว่าง แผ่นปะเลยนะครับ แผล แบบเนียบๆเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็รีด อันนี้ผมผมถ่ายทำไปด้วยนะครับผมก็ ปะไปด้วยนะครับ ผมไม่มีขาตั้งกล้องครับ แต่ทำยังไงที่จะให้เห็นแบบชัดๆนะครับ นี่นะครับเรามีไม้กลิ้งลูกกลิ้งรีดก็ดีนะครับถ้าเราไม่มีเราพยายามกด แล้วก็รอกาวหมาดๆดีๆนะครับ แผลนะครับ มือต้องสะอาดนะครับเวลาเวลาจับกาวนะครับห้ามมีเศษน้ำมันคงมันเครื่องครับงั้นมันจะไม่ทนนะครับแล้วก็ไม่อยู่ นี่นะครับ รีดจน ถ้ามีลูกกลิ้งด้วยยิ่งดีครับ นี่นะครับแผลใหญ่ก็ใช้แผ่นแปะใหญ่แผ่นปะใหญ่นะครับส่วนแผลเล็ก เราก็ใช้แผ่นปะเล็กแผ่นปะนี้ก็มีหลายแบบนะครับแบบวงกลมสีดำสีอะไรมีเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ผมใช้มาแบบนี้นานแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ ร้านอะไรที่เราไปซื้อด้วยนะครับ แต่ก่อนนี้ใช้กระดาษทรายนะครับขัด เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นลูกหมูไม่ ไม่กี่ปีห้าหกปีนะครับ ขัดด้วย แต่ต้องฝีมือนะครับ ถ้าฝีมือไม่ถึงยางเสียเลยครับยาง ยางยางเสียทันทีเลยนะครับมันต้องมือมือนิ่มๆมือเบาๆครับอันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับ แล้วก็เอา ตัวนี้ออกด้วยนะครับนี่ กด กดรีดให้มัน ให้มันเนียบเลยนะครับ ส่วนไอ้พลาสติกตัวนี้เราฉีกออกเลยนะครับนี่ ฉีกทิ้งเลยนะครับนี่ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ฉีกทิ้งเลย นี่ครับฉีกแบบนี้นะครับ ดูทิศทางด้วยนะครับอย่าไปฉีกแบบนี้นะครับ ผมฉีกมาแบบนี้นะครับไม่ใช่ฉีก ไปแบบนี้นะครับสังเกตดีๆด้วยนะครับ ฉีกออกให้หมดเลยนะครับนี่ นี่นะครับอันนี้ก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับวิธีปะ นี่นะครับ มันต้องเนียบสนิทนะครับ รีดให้หมดเลยนะครับนี่ ถ้าผมปะ ปกติมันจะไม่มีรอยนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ครับไม่มีนะครับ มันจะจะเนียนเลยนะครับพอดี ปะไปด้วยนะครับแล้วก็ ทำทำคลิป ถือกล้องด้วยนะครับผมไม่มีขาจับผมก็เลย ปกติจะปะได้เนียนสวยเลยนะครับไม่ไม่มีตำหนินะครับ อันนี้ ผมก็ต้อง อ่า ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมดูไปด้วยนะครับแล้วก็ อีกมือหนึ่งก็ต้องต้องต้องถือกล้องจับกล้องก็พาก เสียงไปด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เติมลมนะครับไปจุ่มน้ำดูเลยนะครับก็ ไล่ดูรอบวงครับจะรู้เลยตรงไหนรั่วไม่รั่วนะครับง่ายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานหรือ มอเตอร์ไซค์นะครับ รับรองนะครับปะอยู่แน่นอนนะครับ เทคนิคที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ พยายามแผลนะครับ อย่าให้สกปรกมีดินมีน้ำมันเครื่องนะครับ เช็ด เช็ดดีๆนะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดดีๆนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ไม่ต้องใช้เหมือนผมนะครับ เพราะว่าแต่ละคนประสบการณ์นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ อย่าเอาคนนั้นคนนี้มาเทียบนะครับ เพราะว่า คนเก่งกว่าเราก็มีเยอะแยะนะครับ สำหรับใครที่เก่งแล้วก็ ก็เก่งแล้วเก่งอีกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ก็จะได้รู้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจักรยานก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้แผลเล็กนะครับ แผลเล็ก แต่งแผลนะครับ แต่งแผลให้ดีนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ลูกหมูนะครับ แต่งแผลนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ อันนี้แดดออกนะครับ ทากาวบางๆไปก็หมาดๆแล้วแล้วติดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะออกมาเนียนสวยนะครับ นี่นะครับ เนียนสวยมากนะครับนี่ เนียบนะครับ เพราะว่าผมวางกล้องแล้วก็ผม จับสองไม้สองมือเต็มๆเลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับ แล้วก็รีดช่วยนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำดูนะครับ รอบวงเนี่ยนะครับ เติมลมแล้วก็จุ่มน้ำดูนะครับว่าตรงไหนรั่วนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปคืนนะครับ ง่ายๆเลย นี่นะครับสำหรับยางนะครับ มันจะมีการ ลงขอบด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นขอบด้วยนะครับนี่เราประกอบยางเข้าไปอย่างในนะครับ ก็อย่าให้มัน ยางนอกมันกัดยางในนะครับ ให้มันเข้าร่องให้มันได้วงกลมเต็มรอบเต็มวงนะครับ แล้วก็สอนจุกตรงกลางนะครับ ก็ให้มันตรงครับอย่าให้มันเอียงเฉนะครับ ให้มันตรงดิ่งเลยนะครับนี่ ห้ามห้ามเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ให้มันตรงแล้วก็ขันตัวนี้เข้าไปนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเติมลมนะครับ เติมลมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ สอนสอนตัวนี้นะครับ จุกจุกเติมลมนะครับ ก็อย่าเอียงซ้ายเอียงขวาให้มันตรงได้ center นะครับนี่นะครับ แล้วก็ยางต้องขึ้นขอบ นะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ ขึ้นขอบ ยิ่งเป็นยางเรเดียนนะครับ ยางเรเดียนพวกแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางนอก แบบไหนก็ช่างครับ ยางต้องขึ้นขอบดีๆนะครับ มันจะได้วิ่ง smooth นะครับ สำหรับ อันนี้ก็เป็นสาระนะครับ คลิปผมอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างครับ ก็มีหลายคลิปนะครับ มีคลิป หลายๆคนอยากให้ทำคลิปช่างให้ดูนะครับ บางคนก็อยากให้ทำคลิปตลกนะครับ ก็มีทุกรูปแบบนะครับ คลิปผมนะครับ เอ่อจะทำคลิปทุกทุกรูปแบบเลยนะครับ ให้ให้ดูทั้งมีสาระและไม่มีสาระให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ครับเราก็ได้ประกอบยางนอกเข้าไปแล้วนะครับยางในก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนประกอบยางในเข้านะครับ ก็สำรวจเศษแก้วเศษเหล็ก เศษตะปู เศษอะไรต่างๆนะครับ ให้ให้ดีนะครับ ก่อนประกอบยางในเข้านะครับ ยางในเราก็จะ ใช้ได้ปกตินะครับ จะได้ไม่ต้อง ปะแล้วปะอีกนะครับ ก็สำรวจดูให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนประกอบ
เดิมๆครับ รถเดิมๆนะครับก็สวยได้นะครับ ใช้เหนียวๆทนๆนะครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องนะครับ Honda Protecto นะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับสี่จังหวะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ